Yeah, yeah, yeah.
And went to Phuket together.
We stayed like one week in Bangkok and then one week in Phuket.
อืม
ใช่ เพื่อนมาเที่ยวสองอาทิตย์แล้วก็เราก็เลยตัดสินใจไปภูเก็ตเพราะว่าเขาก็แบบ
โอ้โห อ่า
อยู่ที่ตอนเนี้ยที่ประเทศเขามันหนาว
อ่า
คือแบบเขาก็รู้สึกว่า
ค่ะ หนีหนาวมาเลย
ลอง ใช่จินตนาการดูคุณจะมาทะเลตอนเดือนธันวา มันได้เหรอ ต้องมาที่ประเทศไทยเพราะว่าบ้านเรา
เออ ประเทศไทยได้หมดเลยทุก season
บ้านเราอากาศดีใช่
บ้านเราจะไม่ค่อยมี winter เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นะคะ
Have no snow but have the sea right Your friend escape from snow to to find the sea.
Yes, correct, correct.
Okay, so normally well, people all already heard about Thailand is very hot, right? Here the temperature.
It is, it is very hot indeed. Yeah. I mean, in Germany right now it's near like five degrees, 10 degrees, but here it's 32.
Okay. Yeah. So in here, so we can have like many activity can do because when we cold, we cannot do anything, right?
Yeah, yeah, true, true.
Okay.
เวลาหนาวต้องมีคนกอดอยู่บ้านไงแต่ว่าต้องมาไทยบินมาไทยเลย
นี่ เฮ้ยฝั่งนี้เขาหยอดรัวๆเลยอ่ะ
คืออ่าหมายถึงว่าถ้าอยู่ที่เยอรมันน่ะหนาวแล้วไม่ได้ทำอะไรแล้วต้องมีคนกอดอยู่บ้าน
เออเออเออ ใช่ไหม นั่นไงคือกิจกรรมมันก็น้อยเนาะการจะออกไปเที่ยวบางทีแบบเฉพาะบางที่เท่านั้นที่จะแบบไปเห็น snow อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ประเทศไทยก็จะ
ใช่ใช่ มาเลย
เยอะเลย
มาได้เลยมาเที่ยวทั้งเหนือลงใต้เนี่ยคืออยู่ได้เราแบบไม่ต้องใส่แจ็คเก็ตหนา
เออ ค่ะ แสดงว่าจะไปให้ครบทุกภาคเลยนะ
ๆ Uh, you want to
เออ
go everywhere every province in Thailand?
Everywhere.
everywhere so
Everywhere.
ไปทุกที่
seven seventy seven country uh seventy seven.